同学们好 วันนี้ก็พบกับเราซือพลอยนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่เราซือพลอยจะมานำเสนอและสอนนักเรียนในวันนี้คือเกี่ยวกับคำศัพท์ว่าเจินมาเลอ เจินมาเลอแปลว่าอะไรเจินมาเลอแปลว่า เกิดอะไรขึ้นหรือเป็นอะไร เรามาดูวิธีการใช้นะคะว่าเขาใช้กันยังไง แต่ก่อนหน้านี้เราต้องไปดูก่อนนะคะว่าคำศัพท์ที่เราจะใช้ในการประกอบประโยคพวกนี้นะคะ มีอะไรบ้าง คำศัพท์ที่หนึ่งนะคะ ทา แปลว่าเขา โถเถิง ปวดหัว หนี่ คุณ เว่ยเฉินเมอ ทำไม หวอ ฉัน คู่ ร้องไห้นะคะ เรามาดูคำแรกนะคะ คำว่า ทา ทาเจินมาเลอ เขาเป็นอะไร ทาเจินมาเลอ เขาเป็นอะไร คำที่สอง โถเถิง ทาโถเถิง เขาปวดหัว ทาโถเถิง เขาปวดหัว คำต่อไปนะคะ หนี หนีเว่ยเฉินเมอคู หนีเว่ยเฉินเมอคู ทำไมคุณถึงร้องไห้ ต่อไปนะคะ คำว่า หวอ หวอโถเหินเถิง หวอโถเหินเถิง ฉันปวดหัวมาก นักเรียนสังเกตใช่ไหมคะว่ามีคำว่าเหินแทรกตรงกลางระหว่างคำว่าโถถึง อ่ะ คำนี้เราจะอธิบายให้ฟังนะคะ คำนี้สามารถตอบได้สองแบบนะคะ วอโถถึงก็ได้ วอโถเหินถึงก็ได้ ซึ่งคำว่าเหินในที่นี้เขาจะเอามาขยายคำว่าปวดหัว ให้มันมีอาการแบบหนักมากยิ่งขึ้น เช่น ถ้าเขาพูดแค่ว่า วอโถถึง ก็จะแปลว่าฉันปวดหัว แต่ถ้าเขาใส่คำว่าเหินเข้ามาเป็นวอโถเหินถึง ก็จะแปลว่าฉันปวดหัวมาก ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราซื้อจะพากลับไปดูคำว่า เขา ปวดหัว อะค่ะ ทาโถเถิง แปลว่าเขาปวดหัว ถ้าเราจะให้คำนี้เป็นคำว่า เขาปวดหัวมาก ก็แค่ใส่คำว่าเหินเข้าไปตรงกลางระหว่างคำว่าโถกับคำว่าถึง เป็นทาโถเหินถึง แปลว่าเขาปวดหัวมาก เป็นไงล่ะคะนักเรียน คำศัพท์พวกนี้เอามาแต่งประโยคได้ง่ายมากใช่ไหมคะ เราซื้ออยากให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจดูคลิปนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนศึกษาคลิปนี้เสร็จ เราซื้อจะให้นักเรียนนะคะ แต่ละคน แต่งประโยคของตัวเอง อาจจะไม่ใช้คำศัพท์ที่เราซื้อกำหนดมาให้ในวันนี้ อาจจะเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วที่เราซื้อเคยสอน ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่พี่น้องของเราอะไรอย่างนี้ เราเอาคำพวกนี้นะคะ มาใส่แทนก็ได้นะคะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็จบกันแค่นี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะจบนะคะ เราซื้อขอทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความเข้าใจแล้วก็เพื่อที่นักเรียนจะได้รู้วิธีการออกเสียงที่ถูกต้อง โอเคนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ทา เขา โถเถิง ปวดหัว หนี คุณ เว่ยเฉินเมอ ทำไม หวอ ฉัน คู ร้องไห้ ทาเจินเมอเลอ เขาเป็นอะไร ทาโถเถิง เขาปวดหัว หนี่เว่ยเฉินเมอคู คุณทำไมถึง ทำไมคุณถึงร้องไห้ วอโถเหินเถิง ฉันปวดหัวมาก เป็นไงล่ะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือก็ขอพอไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อัดคลิปมาส่งเหล่าซือด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จ้ายเจี้ยนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ